สวัสดีครับ ผมนายคีรี กาญจนาภาส ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท บี ที เอส พร้อมผู้บริหารและพนักงานทุกคนขอสวัสดีปีใหม่ผู้โดยสารทุกท่าน ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านผู้โดยสารทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัย ผมขอขอบคุณ ผู้โดยสารทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกลุ่มบริษัท บี ที เอส ด้วยดีเสมอมา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ผมและพนักงานทุกคนจะให้บริการกับผู้โดยสารด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านได้รับความสะดวกและปลอดภัย ตลอดการเดินทางครับ สวัสดีปีใหม่ครับ